รอบแรกผมเก็บไปแล้วนะครับ ประมาณสิบกว่าตัวโอ้ <laughs> ได้อยู่ครับพี่น้อง ก็ได้อยู่ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าตัว <laughs> ได้เก้าตัวครับพี่น้อง นะครับ พอดี แบตเตอรี่บลูทูธมันหมด
Low battery, please charge.
นะครับ นะมันห้องยืนบ่ <laughs> ผมก็เลยจำเป็นต้องได้ เอ้า คืนนี้ก็เอาไว้สำนีสากอนได้ประมาณจักยี่สิบกว่าตัวเนี่ยพี่น้องนะครับก็สิไปครัวกินพ่อหาอยาก สวัสดีครับพี่น้องกองไปสุขูสุขคนพอๆกับผู้ขา Wut Khatawut channel บ่าวผู้ให้หัวใจเกษตรมาเยี่ยมมายามถามข่าวพี่น้องปองไปสุขูสุขคนคือเก่าเหมือนเดิมครับ กับบรรยากาศช่วงประมาณจัก ห้าโมงแลง ห้าโมงแลงแต่เว้นยังอยู่เครื่องฝ่าอยู่โอ้ย แดดคักมื้อนี้ครับพี่น้องก็ดียังแน่ก็มีลมแน่ยังน้อยครับ เอาก่อนสิเข้ามาเบิ่งผู้ขาผู้สุแนนเด้อครับเด้อฝากไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้ผู้ขาผู้สุแนนแน่ในช่องนี้ล่ะ ช่องบ่าวผู้ให้หัวใจเกษตรครับ สิมีคลิปดีๆมานำเสนอให้พี่น้องบ้องปลายสุขุสุขคนได้เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆแล้วครับ มื้อนี้สิพาไปเฮ็ดหยัง นะครับ เพราะว่า มีรายการสิเฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> มีแบบใดไปเดี๋ยวสิพาไปเฮ็ด นี่ครับ สิพาพี่น้องมื้อนี้มา เอ่อ เฮ็ดหมองดักกีซ่อน <laughs> ครับเพราะว่ามื้อเช้านี่ครับ แล้วก็มื้อวานนะครับผม ตัดหญ้านะครับผมถางหญ้าอยู่ข้างกูแท้นี่ครับ ก็เลยเห็นกีซ่อนอยู่ประมาณสี่ห้าโตวแล้วครับก็เลยคิดว่า บ้ากีซ่อนเป็นตะมีอยู่ก็เลยอยากลอง เฮ็ดหมองดักเบิ่งครับ แล้วก็ศึกษาทั้งผู้รู้หลายๆท่านนะครับอยู่ในช่องโซเชียลนะครับก็ขอบคุณขอบคุณสุขุสุขคนกันแล้วกันนะครับที่เพิ่นแนะนำมา ว่าเฮ็ดแบบนี้แบบนี้เด้อผมก็เลยอยากมาลองเฮ็ดเบิ่งครับว่า มันสิเข้าคือเพิ่นบ่แล้วก็โหลดเสียงจาก YouTube มาแล้วล่ะนะครับ <laughs> โหลดเสียงมาเรียบร้อยแล้วโดยมีผู้ซอย นี่ล่ะ บ่ซอยดอกมีแต่ซอยนอนอย่างเดียว <laughs> ว่าสิเฮ็ดอยู่ตรงนี้แหละครับ ว่าเฮ็ดแบบ ง่ายๆเบิ่งนะครับแล้วก็มีไฟไฟเป็นไฟ ไฟหัวการกบการเขียดเฮานี่แหละ นะครับแล้วก็อัดเสียงใส่กับลำโพงบลูทูธเบิ่งนะครับว่ามันสิเข้าบ่ ไป ลองเฮ็ดเบิ่งกัน นี่แหละครับพี่น้องเสร็จแล้วครับ เรียบร้อย เมื่อยแอเลยโอ้แดดยังมาแรงกันในมาโพดแต่พูดนะ <laughs> เอ้ยคักขนาดนับขนาดจะหกโมงเลยครับนี่ประมาณห้าโมงครึ่งเลยได้ครับพี่น้อง แดดยังโอ้สุดยอดเลยครับ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับที่ดักแมงกระชอนแมงกีซ้อนบ้านเฮาเดี๋ยวจะลองเบิ่งว่ามื้อแลง มันสิเข้าบ่เข้านะครับ สิลองใส่เสียงนี่แหละเสียงบลูทูธนี่แหละ นะครับมันสิดังไกลซ้ำใดแต่ยามมื้อคืนนี่มันเงียบๆนี่เสียงอาจสิดังไกลอยู่พี่น้อง นะครับถามมาเบิ่งกันครับมื้อแลงเนาะ ใช่มาเบิ่งพี่น้อง ผ่านไปเกือบชั่วโมง <laughs> มาเบิ่งผลงาน <laughs> เขาอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวครับพี่น้อง กับ แมง <laughs> วีทั้งหลาย ก็ถือว่าเขาพี่น้องเขาถือว่าเขา นะครับ ก็สิดับเสียงบลูทูธไว้ก็คือผู้ขาใส่เสียงบลูทูธจากโทรศัพท์เนาะครับเวลาอัดวิดีโอมันก็เลยเสียงตัดไป นะครับเดี๋ยวก็สิดักไปเรื่อยๆครับดักอีกจักประมาณจักชั่วโมงหนึ่งนะครับมันสีมาอีกบ่ นะครับผ่านไปอีก อีก จักหนึ่งชั่วโมงนี่มันสีได้พอสิบพอเศร้าตัวบ่ครับจักสิบกว่าตัวนี่ก็พอขัวแล้วพี่น้อง นะครับไป ดักลองเบิ่ง นะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เฮาเริ่มเฮ็ดครั้งแรกก็ถือว่าเอ่อ เอ่อผู้รู้หลายๆท่านที่เพิ่นแนะนำมา ก็ถือว่าได้ผลในระดับหนึ่งนะครับถึงสีบ่หลาย มันอาจจะเป็นแหล่งที่ บ่มีแมงกีซ้อนหลายก็บ่แน่ใจคือกันเนาะพี่น้องเนาะก็ เบิ่งๆกันไปนะครับผมสิดักอีกประมาณจักชั่วโมงนึงครับแล้วมาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่ามันเป็นจังได เอาพี่น้องไปผ่านไปชั่วโมงกว่าๆครับ เกือบชั่วโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่ามันสิได้เพิ่มอีกบ่ <laughs> นะครับ รอบแรกผมเก็บไปแล้วนะครับประมาณสิบกว่าตัวโอ้ <laughs> ได้อยู่ครับพี่น้อง ก็ได้อยู่ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าตัว <laughs> ได้เก้าตัวครับพี่น้อง เนี่ยครับ พอดี แบตเตอรี่บลูทูธมันหมด
Low battery, please charge.
นะครับ นั่นมันห้องยืนบ่ <laughs> ผมก็เลยจำเป็นต้องได้เอา คืนนี้ก็เอาไว้สำนีสากอนได้ประมาณจักยี่สิบกว่าตัวเนี่ยพี่น้องนะครับก็สิไปคั่วกินพ่อหาอยากซะไป นะครับ สรุปแล้วก็แสดงแสดงว่า ได้ผลนะครับ ประสบความสำเร็จ นะครับอาจสิบ่ได้ขี้ซ่อนหลายก็ถือว่าโอเคครับ เฮาต้องปรับต้องแก้อย่างแน่ก็ก็อย่าลืมกันด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับท่านใดที่มีความรู้เกี่ยวกับการล่อแมงกีซ่อน แมงกระชอนนี่แหละพี่น้องนะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับบอกผู้ข่าวผู้สุสแน่แน่นะครับในช่องนี้แหละครับ นี่ครับลองเบิ่งได้ครับมื้อนี้ครับเฮ็ดใหม่ๆสดๆร้อนๆ <laughs> ลองเบิ่งครับว่า มันเป็นแบบใดค่อยปรับค่อยแก้กันไปลำโพงเฮาเสียงดังเบาโคตรบ่หรือว่าไฟเฮาต้องเป็นแบบไฟแบ็คไลท์ไฟแมงดาบ่หรือว่าจังไดครับสำหรับท่านใดที่มีความรู้นะครับเนาะแนะนำผู้ข่าวผู้สุสแนนมาแน่ นะครับตอนนี้ก็คือสิได้เอาส่ำนี้ล่ะจัก ยี่สิบกว่าตัวเลยล่ะไปคั่วกิน ตอนนี้ก็ จะสามทุ่มกว่าแล้วครับสี่จะสี่ทุ่มแล้วสามทุ่มกว่าจะสี่ทุ่มหมอกก็เริ่มจะลงแล้ว นะครับ ก็เลยว่าเอาเอาส่ำนี้ละลองเบิ่งประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเนาะ เอาก่อนเสียมลาพาจากกันไปอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผู้ข่าวผู้แน่แน่ในช่องนี้แหละครับบ่าวผู้ให้หัวใจเกษตรครับ นะครับมีคลิปอย่างดีๆผู้ข่าวผู้แน่นก็สิอัปเดตลงมาให้พี่น้องปองไปสุขุสุขคนในเบิ่งในชมกันคือเก่าเหมือนเดิมครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับเนาะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องสุขุสุขคนนะครับที่ประสบ กับ สถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ทั้งที่เป็นและก็บ่เป็นนะพี่น้องเนาะทั้งที่ติดและก็บ่ติดเนาะครับขอ ส่งกำลังแรงใจไปให้พี่น้องสุขุสุคนนะครับมีกำลังใจสู่ต่อ ต่อสู่กับโรคภัยที่มัน รุมเร้าหรือว่า โรคระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับ ให้มีกำลังใจสู้เด้อพี่น้องเด้อเฮาสิก้าวผ่านไป กับวิกฤตนี้ไปนำกันนะครับ ผู้ขาบ่มีหยังซอยดอกก็ได้ซอยแต่ส่งกำลังแรงใจไปให้นะครับเนาะ ก็คือ สิ บ่เป็นหยังหลายดอกขอให้รู้รอดปลอดภัยกันสุขุสุขคนกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะกลับบ้านกลับซองก็ ติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ทางหน่วยงานที่เพิ่นเกี่ยวข้องเด้อพี่น้องเด้อ อยากจะกลับมารักษาอยากจะกลับมาพักมา อีหยังอยู่บ้านเฮาก็กลับได้ครับสำหรับอุดรก็ติดต่อทางผ่านทางท่านสจไปเลยนะครับโดยตรงเลยก็ได้ หรือว่าติดต่อทางผู้นำของหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านก็แล้วกันเนาะครับเนาะเอาเว้าไปหลายยายไปห้างอำลาพาจากพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนไปก่อน นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าว่าสิเป็นคลิปอีหยังทดลองเฮ็ดหยัง เนาะครับเดี๋ยวเสียวมาให้พี่น้องป้องไปสุขุสุขคนได้เบิ่งกันคือเก่าเหมือนเดิมครับกับช่องนี้แหละบ่าวผู้ให้หัวใจเกษตรสำบายดีสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ